สวัสดีตอนห้าโมงเย็นค่ะเพื่อนๆ พามาชมสวนยามเย็นนะคะ วันก่อนนู้นพาทุกคนชมสวนด้านนอกตรงนู้นค่ะ ทางเข้าบ้านตรงนู้นนะคะ อันนี้เป็นสวนด้านในนะคะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็หย่อนหย่อนลงแล้วค่ะ ห้าโมงเย็นแล้ว อากาศวันนี้ความรู้สึกที่สัมผัสได้ สามสิบแปด องศาค่ะทุกคน อุณหภูมิจริง สามสิบหก องศาค่ะ ร้อนสุดๆ บ้านดิฉันอยู่ที่อีสาน โซนที่ไม่มีภูเขาแม่น้ำลำธารใดๆนะคะ มีแต่ทุ่งนาแล้วก็ร้อนค่ะ และบ้านดิฉันก็อยู่กลางทุ่งนานะคะ เราพยายามที่จะปั๊มสวนขึ้นมา ให้มันคล้ายคลึงกับความเป็นสวนอังกฤษให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะว่าดิฉันก็ยังคิดถึงสวนที่ประเทศอังกฤษอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ดิฉันเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ สองพันสิบ นะคะ กลับมาอยู่เมืองไทยถาวรช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มันพศอะไรคะทุกคน สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งจะได้มาทำสวนปลูกอย่างจริงจังก็ช่วงนี้เองนะคะ มาตอนแรกก็มาดูแลแม่ ซึ่งเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายอะนะคะ จนกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่ก็เสียนะคะ แม่จากไป จากนั้นเราก็ทำนู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะ ทำร้านทำอะไรขึ้นมา แล้วก็ทดลองขายของนะคะ ก็จะมีซุ้มขายน้ำเรา แล้วก็ทดลองขายส้มตำ ผลปรากฏว่าส้มตำขายได้ค่ะ แต่ร่างกายเราไม่ไหวค่ะทุกคนค่ะ อายุ ห้าสิบสี่ แล้วนะคะ ก็มันไปทำอะไรเหมือนสาวๆไม่ได้แล้วค่ะ ยอมแพ้นะคะ ก็เลยพักผ่อนโดยการไปเที่ยวอังกฤษ ห้า เดือนนะคะ ปีที่แล้วค่ะ จนกลับมาถึงได้เริ่มทำสวนปลูกดอกไม้จริงจังอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เราก็จะยังมีต้นไม้ไม่เยอะนะคะ ต้นไม้เราน้อยค่ะ ถ้าเราเอาบานชื่น เอาบานไม่รู้โรยออกไปนี่คือต้นไม้เราน้อยเลยล่ะ ตอนนี้เราปลูกพวกนี้ไม้เล็กพวกนี้คลุมดินก่อนนะคะ เป็นไม้ annual annual ก็คือไม้ที่ปีเดียวอะนะคะ ปลูกแล้วก็ตายไม่สามารถยืนต้นต่อได้จากตอเดิมกิ่งเดิมอะนะคะ เดี๋ยววันไหนดิฉันจะพูดเรื่องต้นไม้ที่เป็น perennial biennial แล้วก็ annual นะคะ จะพูดให้ทุกคนได้ฟัง ภาษาอังกฤษดิฉันไม่ได้เลิศเลอ perfect นะ พยายามเข้าใจนะคะทุกคน <laughs> อากาศร้อนมากค่ะ ตอนนี้เราใส่น้ำพุนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ฝนลงมาไม่ถึงสองนาทีค่ะทุกคนค่ะ ฝนลงไม่ถึงสองนาทีนะคะ ไล่มาดินแค่เปียกนิดหน่อย แล้วก็หายไปในพริบตาเดียว เพราะว่ามันเป็นเมฆก้อนใหญ่มาอยู่ข้างบนหัวเรา แล้วมันก็ตกมาเป็นฝนค่ะ ก็จะมีกระทงกระถาง ใส่ให้มันมีความรู้สึกเป็นอังกฤษอังกฤษบ้างอะนะคะ <laughs> แต่ว่าไม้ที่เป็นไม้ฝรั่งจริงๆ มีน้อยมากค่ะ อันนี้เป็นซัลเวียนะคะ บลูซัลเวีย เป็นซันเวียใบแบบนี้นะคะซันเวียมีหลายแบบหลายชนิดมากๆทุกคนดิฉันถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาเยอะมากค่ะแต่ยังไม่ได้อัพนะคะ ด้วยความที่ตั้งแต่กลับมา สิ้นปีสิ้นเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะสองพันยี่สิบสี่แล้วก็ยุ่งมาตลอดเลยค่ะ ยุ่งจริงๆอะทุกคน <laughs> ชีวิตไม่รู้ทำอะไรถึงได้ยุ่งนักหนาไม่ได้อัพเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะเริ่มทยอยอัพแล้วค่ะทุกคน คลิปที่เราไปเที่ยวอังกฤษมาด้วยแล้วก็ อัพผสมผสานกับคลิปพวกนี้แหละที่เป็นดอกไม้ในบ้านเราเองนี่แหละนะคะ สวนเรายังไม่เสร็จนะต้องบอกทุกคนก่อนนะคะดูแต่ทางเดินด้านขอบทางเดินเราก็ยังไม่เสร็จค่ะ เพราะอะไรสาเหตุก็คือเบี้ยน้อยหอยน้อยค่ะทุกคน <laughs> มีน้อยใช้สอยด้วยความประหยัดนะคะ ค่อยๆเติมค่ะตอนนี้ที่ดูเหมือนว่าสวนฟูเพราะว่าบานชื่นช่วยเรานะคะ บานชื่นบานไม่รู้โรยแพงพวย ช่วยชีวิตเราอีกอย่างหนึ่งน้องๆก็คลุมไม่ให้หญ้าขึ้นด้วยนะคะซึ่งน่ารักมากทำให้สวนดูฟูแต่จริงๆแล้วสวนเราต้นไม้ยังน้อยนะคะ การทำทางเดิน ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปถึงทะลุตรงนู้นนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จค่ะ ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะทุกคน อันนี้เป็นสนเลื้อยน่ารักมากอันนี้ลุงตัดท่อให้นะคะ <laughs> เอาท่อมาใช้ให้มีประโยชน์ค่ะ สนเลื้อยนะคะเราไม่ให้เขาคลุมดินโดยทันทีนะคะให้เขาอยู่ข้างบนแล้วหย่อนลงจะสวยค่ะทุกคนทางโน้นเขาไม่ค่อยได้ยกขึ้นแบบนี้หรอกค่ะเขาก็เอ่ออาจจะปลูกในสวนหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็คลุมตามดินตามอะไรดิฉันเห็นแล้วแบบน้องควรจะสวยได้มากกว่านี้นะคะก็เลยรอเวลาที่กลับมาอยู่ไทยถาวรแล้วก็ทำเองโดยการยกน้องขึ้นแบบนี้แล้วก็ให้น้องหย่อนหย่อนลงส่วนตรงข้างบนก็ฟูๆขึ้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะน้องก็ได้ดังใจอ่ะนะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวต้องเอาน้องนี้ออกนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ อึ๊บ น้องได้ดังใจนะคะ ฟูแบบน่ารักมากแล้วสีของน้องเนี่ยความอมเขียวอมฟ้า อมมรกต ชอบมากค่ะ สวยงาม น้องสนหอมก็สวยงามเช่นกัน ตัดแต่งไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะทานตะวันดิฉัน สามสี่ วันที่แล้วลงรูปให้ดูสวยงามมากค่ะโอ้ยพยายามที่จะคลิปนี้จะไม่สปีดภาพและเสียงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอรรถรสมันจะเสียค่ะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้แต่งเลยดูสิสภาพ เออให้ดู สนหลิวทองนะคะ ย้ายน้องมาแล้วน้องพากันเดี้ยงไม่รู้น้องจะฟื้นให้ไหมทุกคนยังไม่ได้ริดใบแห้งออกเลย ฟื้นก็ฟื้น ไม่ฟื้นก็เสียดายค่ะทุกคนหลายตังค์อยู่นะเอาจริงๆ นี่ค่ะ กระดุมใบเงิน ยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะ น้องอวบอันเหลือเกินเหมือนเจ้าของมากค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะอันนี้คาเลนดูลา บ้านเราเอามาเรียกว่าดาวเรืองหม้อนะคะคาเลนดูลาดูสิดิฉันมีสีอ่อนๆมาด้วยนะตรงนี้จะลงไว้เป็นคาเลนดูลาทั้งหมด อืมอันนี้ทุกคน แต่ว่าน้องมาเจอแดดที่บ้านเราก็น่าสงสารหน่อย โตได้บ้างโตไม่ได้บ้างตอนนี้แพงพวยคลุมแล้วนะคะเดี๋ยวต้อง เอาน้องแพงพวยต้นนี้เบาๆลงหน่อย <laughs> เพราะว่าทำให้คาเลนดูล่าเราไม่ขึ้นนะคะ น้องชื่อคาเลนดูลานะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเราเรียกดาวเรืองหม้อนะคะ โอ้โห ดาวกระจายก็โดนฝนเมื่อกี้นะคะ สนสามยอด ไม้เราก็ยังไม่โตค่ะ ปลูกสลับสีกันนะคะ กระหูกระจงแดง ชะแมบทอง สนสามยอด แล้วก็มีสนใบพายเยื้องลงมาหน่อย แล้วก็กระดุมใบเงิน แล้วก็หูกระจงแดง และสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ยังไงก็รอชมคลิปที่ถ่ายที่อังกฤษนะคะ ทั้งคลิปเก่า คลิปใหม่ เยอะแยะมากมายนะคะ รูปภาพและวิดีโอ ตอนนี้เราอยากจะมีทุ่งทานตะวันของเราเอง แล้วก็จัดค่ะ <laughs> คลิปนี้ดิฉันอาจจะสปีดสักสองหรือสามนะคะ ให้มันไวขึ้นนิดนึง อ้า น้องงอแล้ว น้องงอแล้วค่ะทุกคนค่ะ สองสามวันที่แล้วน้องหันหน้าตรงสู่ท้องฟ้าเลยนะคะ น้องไม่ยอมงอ <laughs> วันนี้งอแล้ว น่ารักจังเลย น่ารักมากเลยลูก จุ๊บจุ๊บหน่อย <laughs> นี่แหละค่ะ คนที่ไม่บ้าดอกไม้เขาก็จะนั่งขำแล้วนะ น้องสูง น้องโย่ง น้องเป็นน้องโย่งนะคะ <laughs> สภาพแตกหมดแล้วค่ะ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ยังไม่ได้ทำต่อนะ ตรงนี้เราจะเป็นน้ำพุใหญ่นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จค่ะ อุ้ย เด็กแว้นค่ะทุกคน ต้องการลงน้ำพุใหญ่ค่ะ แต่ว่ายังไปไม่ถึงนะคะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราเบี้ยน้อยหอยน้อยค่ะ <laughs> ดูสวนจากมุมนี้นะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วค่ะทุกคน หญ้าก็โอ้โหสวยงาม คือทำไมความที่ดอกหญ้าแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าสวนฟูด้วย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขอะทุกคน มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันพริ้วพริ้วพริ้วไปตามแรงลมใช่ไหมคะ มีความสุขมากชอบมาก นี่ค่ะ ภูมิใจเสนอ ใครที่อยากได้ไม้ที่มีดอกอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะคะ ทุกคน นี่กาหลงแดงค่ะ แต่ทรงของน้องจะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เราต้องหาไม้ค้ำ วันนี้ผู้ช่วยเราค้ำไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ค้ำแบบนี้ก่อนนะ คือถ้าเรายกขึ้นสูงทันที เกรงว่ากิ่งน้องจะหักนะ น้องหักง่ายมากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาจับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ <laughs> คนสวนเราค้ำไว้ให้น้องแบบให้อยู่แบบนี้ก่อน ตีนเป็ดน้ำตีนเป็ดแดงเขาเรียกอะไรนะคะทุกคน ก็ผู้ช่วยเราก็ตัดไปตกแต่งให้เรียบร้อยนะ เอาไปชำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเสียงเด็กแว้นมาค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าดิฉันจะ present จบไหม หน้าบ้านดิฉันมันเป็นถนนเส้นตรงอะค่ะ เด็กก็จะมาแว้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยปรามคอยดูแลนะคะ แสงจะหมดแล้วค่ะทุกคน present ตั้งแต่แสงยังไม่หมด อันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เป็นลีลาวดีที่ไม่มีใครเอาแล้วแม่ค้าบอกว่าเอาไปให้แน่ บ่มีคนเอาเลย บ่มีคนซื้อให้เลย <laughs> มันจะตายแล้วว่ะสัน ก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้เป็นชงโคแดงค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำการเก็บเมล็ดอยู่นะคะ รอเมล็ด แห้งไปแล้วหนึ่งฝักนะคะ ดอกสีแดงนะคะ หอมแล้วก็สวยมากค่ะ หลังจากเก็บเมล็ดรุ่นนี้แล้วเราก็จะปล่อยให้น้องออกดอกนะคะ จะไม่ให้น้องติดฝักค่ะ เก็บเมล็ดไปเพาะนะคะ รักนะคะ รัก รักนะ <laughs> รักเนี่ยหลายคนไม่ชอบนะคะ แต่ว่าดูสีของเขาสิ ความสีความพุ่มของเขาอะมันสวยนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งหมดดอกแล้วทั้งกิ่งและดอกแล้วก็จะไม่สวยแล้วค่ะ เราก็ฟันลงนะคะ ฟันลงแล้วค่ะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่เขาจะสวยให้เราเห็นค่ะ สวยดี มาดูฝั่งนี้บ้างค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สวนตรงกลางเราพยายามที่จะเติมสวนตรงกลาง เติมต้นไม้ให้เต็มๆก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่เป็นไร ส่วนด้านโน้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเติม หญ้าแดงเม็กซิกันเรากำลังฟูเลยนะคะทุกคนค่ะ หลิวออสเตรเลียนะคะ มีกับเขาอยู่นะ <laughs> เราเอามาปลูกไว้ตรงนี้เพื่อที่ในอนาคตนะคะ เราจะทำชานลงไปหาบ่อน้ำของเราค่ะ ทำชานยาวลงไปเลยค่ะ ยาวไปนู่นเลย สุดเลย เราก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งนะคะ แล้วก็มีร่ม เดี๋ยวเราจะปลูกอะไรสักอย่างอยู่ตรง ตรงเนินถัดจากต้อยติ่งฝรั่งไปนะคะ แล้วก็จะได้เป็นร่มให้กับชานด้วยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทำหลังคาใส่ชานนะคะ เราต้องการให้คนมองมาแล้วแบบโอ้เห็นสวนสวยๆ มีชานที่แบบมีต้นไม้เป็นร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้สุดท้ายก็ต้อง speed คลิปแล้วนะคะทุกคน ต้อง speed คลิปค่ะ เพราะฉะนั้นภาพอาจจะวืดวาดชึบชับนิดนึงนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนพูดช้านะคะ เนิบนาบเนิบนาบไม่ไม่ทันใจไม่ทันเวลาแล้วค่ะ แล้วก็คงไม่มีใครที่อยากจะดูคลิปนานๆหรอกเนาะ พาดูไม่หมดนะคะ ดูสิ คุณ คุณสีชมพูสวยๆ แล้วก็อีกหลายๆอย่างค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ พาชมประมาณนี้นะคะ นี่คือสวนของเราค่ะ สุดทางเดินตรงนี้เราจะใส่รูปปั้นอะไรสักอย่าง หรือว่ากระถางโรมัน เดี๋ยวดูกันค่ะ ว่าเราจะไปลงเอยที่ไหนนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดนำสายตาแล้วก็มีต้นไม้ต้นอันนี้ค่ะ เรียกชื่อไม่ถูกอีกแล้ว ต้นนั้นแหละค่ะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน วันก่อนนู้นพาชมสวนด้านนอกนู้นนะคะ วันนี้ชมสวนด้านใน ดวงอาทิตย์ไปแล้วค่ะ ดิฉันก็จะไปแล้วค่ะ ได้เวลาเลี้ยงแมวแล้วค่ะ ลุงก็น่าจะเลี้ยงหมาอยู่ตอนนี้ ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมทั้งใน YouTube และก็ช่อง Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันค่ะ ป้าสาลุงเอียน มุมสวนดอกไม้สวยนะคะ ใน Facebook อาจจะมีอะไรโพสต์อะไรมากมายเยอะกว่าใน YouTube นิดนึงนะคะ ทุกคนเข้าไปติดตามชมได้ เพจนี้ทำตั้งแต่เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วนะคะ นานมากแล้วค่ะ เก้าหรือสิบ ปีที่แล้วนี่แหละ ตั้งแต่ในยุคที่ยังไม่มีการสร้างรายได้อะนะคะ ตอนนี้มีการสร้างรายได้ขึ้นมา ซึ่งดิฉันก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนที่ชอบดอกไม้เข้าไปชม ดิฉันก็จะดีใจมาก คนที่บ้าดอกไม้เหมือนกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ